โรงเรียนบ้านหนองโค้ง โรงเรียนน่าอยู่ คู่ชุมชน โรงเรียนบ้านหนองโค้ง ตั้งอยู่ณหมู่ที่สอง ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ระหว่างหมู่บ้านต้นเปา และหมู่บ้านหนองโค้ง มีสถานที่สำคัญ ได้แก่ ตลาดสดกาดอุยทา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลต้นเปาเป็นต้น โรงเรียนบ้านหนองโค้ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายพิชัยทาประเสริฐ จากสถานการณ์สุขภาพในช่องปากและฟันย้อนหลัง สาม ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองโค้ง มีปัญหาในเรื่องของฟันแท้ผุและเหงือกอักเสบตามลำดับ ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริม และการดูแลสุขภาพในช่องปากและฟันของกลุ่มนักเรียนวัยเรียน ซึ่งเป็นวัยที่จะต้องได้รับการพัฒนาทางร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคมต่อไป
ที่ผู้บริหารและคณะครู เข้าร่วมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียน เชียงใหม่ ฟันดี เติบโตสมวัย จังหวัดเชียงใหม่ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักเกี่ยวกับความสำคัญของปัญหาของสุขภาพในช่องปากของนักเรียน โดยเฉพาะในเรื่องของฟัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญและปัญหาที่เกิดขึ้นได้แล้ว ปัญหาที่จะตามมาก็จะลดลง เหตุผลข้อที่สองก็คือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในโรงเรียนมีสุขภาพของช่องปากและฟันที่ดีนะครับ ลดปัญหาฟันผุให้กับนักเรียนครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าหากว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องของฟันผุเนี่ย ก็จะมีปัญหาโยงไปถึงเรื่องของการเรียนการสอนของแต่ละชั้นด้วย บางคนอาจจะปวดฟันหรือว่าถูกเป็นหนองเป็นอะไรเนี่ยทำให้การเรียนชะงักไปนะครับ เหตุผลข้อที่สามก็คือเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากและฟันของนักเรียน จะนำมาซึ่งสุขภาพของช่องปากที่ดีไม่มีปัญหาครับโรงเรียนจึงได้กำหนดโครงการนี้ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปีของโรงเรียน เป็นโครงการที่จะต้องทำต่อเนื่อง เพื่อเป็นการส่งเสริมและป้องกันไม่ให้นักเรียนมีปัญหาในในเรื่องของสุขภาพช่องปาก อันที่สองกำหนดให้เป็นโครงการในแต่ละแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน กำหนดผู้รับผิดชอบ กำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานไว้ชัดเจน อันที่สามก็คือโรงเรียนให้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม การออกกำลังอย่างเสมอ เพื่อที่จะอย่างน้อยก็เป็นเกราะทำให้ร่างกายของนักเรียนแข็งแรงครับ อันที่สี่คือโรงเรียนกำหนดให้นักเรียนทุกคนมีการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวันขณะที่มาโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์เสริมสร้างคนดี สร้างวินัย
ของโรงเรียน ในเรื่องการสอนวิชาชีพ ที่โรงเรียนบ้านหนองโค้งได้ดำเนินโครงการส่งเสริมวิชาชีพให้นักเรียนโดยมีชื่อโครงการว่า บี เอ็น เค Cafe ซึ่งใน บี เอ็น เค Cafe นี้ก็จะเป็นเรื่องของการสอนทักษะอาชีพให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเครื่องดื่ม การทำขนม ทำเบเกอรี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา ปีที่สี่จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็จะได้เรียนวิชาชีพโดยแบ่งแยกกลุ่มตามความสนใจ ในการดำเนินงานของโครงการนั้น โรงเรียนได้ตั้งเป็นโครงการประจำปีและกำหนดผู้รับผิดชอบ กำหนดครูผู้สอน เพื่อที่จะได้ดำเนินการ โดยในการดำเนินการโครงการ บี เอ็น เค Cafe นะครับ ก็จะ สอนให้นักเรียนได้ทำเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วการทำเครื่องดื่มเนี่ยจะต้องใช้น้ำตาล ใช้นม ใช้ชากาแฟนะครับ ที่โรงเรียนเรา สอนให้นักเรียนทำแต่ว่า เป็นการฝึก พื้นฐานนะครับทำให้นักเรียนมีทักษะในการทำ น้ำและเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่น้ำดื่ม เป็นน้ำผลไม้ เป็นชาเขียว เป็นชาไทยนะครับ ส่วนขนมนั้นเราทำทั้งขนมไทย ซึ่งจะมีคุณครูที่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของขนมรับผิดชอบ มีทำเบเกอรี่เป็นขนม คุกกี้ เป็น วัฟเฟิล เป็น ขนมที่เป็นเบเกอรี่ของเขาเรียกว่าของฝรั่งนะครับ ไม่ได้เป็นของของไทย ส่วนของไทยแล้วมันจะมีตั้งแต่ ทับทิมกรอบ นะครับ บัวลอยนะครับ แต่พวกนี้จะเป็นเป็นพื้นฐานที่สอนให้กับเด็ก นอกจากจะสอนให้ทำแล้วเรายัง ฝึกให้นักเรียนได้รู้จักการจำหน่าย พูดง่ายก็คือสอนตั้งแต่ทำจนกระทั่งขาย ตรงจุดนี้เนี่ย พอโรงเรียนทำไปได้เดือนกว่าๆ ปรากฏว่า เสียงตอบรับทั้งนักเรียนก็อยากจะเรียน ผู้ปกครองก็ชอบ เพราะว่า สามารถนำไปสู่ อาชีพ ให้กับครอบครัวได้ นักเรียนได้ผ่านการเรียนรู้จบหลักสูตรจากโรงเรียนบ้านหนองโค้งไปแล้ว เด็กก็จะเป็นผู้ประกอบการที่ดี ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มีคุณธรรม เด็กสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นี่คือความหมายของ บี เอ็น เค Cafe